สัมผัสเมฆหมอก ชมดอกซากุระบาน ตำนานชนเผ่า ไม้เมืองหนาวนานา ชิมชาอาหารอร่อย บนดอยแม่สลอง สวัสดี The People ครับ คำขวัญท่องเที่ยวของดอยแม่สลอง อีกหนึ่งดอยที่มีชื่อเสียง เป็นดอยชื่อดังของเมืองไทย อยู่ในจังหวัดเชียงรายครับ อำเภอแม่ฟ้าหลวง นะครับ ตำบลแม่สลอง ก็จะถัดเข้าไปข้างในก็จะเป็น ติดทางตัวอำเภอก็จะเป็นตำบลแม่สลองในนะครับ แล้วก็ส่วนตัวอำเภอแม่ฟ้าหลวงจะติดอยู่กับดอยตุงนั่นเองครับ เส้นทางนะครับที่แอดมินจะรีวิวจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สูงที่สุดของดอยแม่สลองซึ่งถ้ามาดอยแม่สลองไม่ได้มาจุดนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนั่นเองครับ ครับผมจุดที่แอดมินอยู่นะครับที่เห็นในคลิปก็คือพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์สถิตมหาสันติคีรีนั่นเองครับอยู่บนดอยสูงสุดที่ระดับความสูง 1,500 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับห่างจากตัวหมู่บ้านที่แอดไปจอดรถด้านล่างถ้าท่านตามคลิปนะครับเป็นร้านอิ่มโภชนาเนี่ยก็จะระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรแห่งความหฤหรรษ์ครับเป็นถนนลาดยางตัดขึ้นมาที่พระบรมธาตุก็อยู่ติด ต่อกับวัดสันติคีรีนั่นเองนะครับอยู่เหนือหมู่บ้านสันติคีรี จุดนี้สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2539 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าของเรานั่นเองนะครับเป็นเจดีย์แบบล้านนาประยุกต์บนฐานสี่เหลี่ยมลดชั้นที่ความสูง 30 เมตรฐานด้านล่าง ด้านละ 15 เมตรนั่นเองครับ นี้เป็นจุดที่สามารถชมวิวได้กว้างไกลคือเป็นจุดที่สูงที่สุดที่ท่านจะสามารถ ชมวิวทิวทัศน์ของดอยแม่สลองได้นะครับแล้วบางมุมท่านยังเห็น วิวของประเทศเพื่อนบ้านนะครับอีกโซนหนึ่งทางด้านทิศเหนือนะก็จะมีภูเขาที่เป็นเขตสันปันน้ำอยู่ก็มองไปไกลๆก็ยังเห็นตัว บ้านเทิดไทยอยู่นะครับ จะเป็นภูเขาสันเขาสลับซับซ้อนกันไปนะโดยที่นี่ความสวยงามเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงเย็นชมพระอาทิตย์ตกก็สามารถดูได้หลายทิศทางเป็นถนนเส้นที่ สามารถนะครับชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามหลายแหล่งแล้วก็มีจุดชมพระอาทิตย์ตกเลยท่านวิ่งมาได้สักครึ่งหนึ่งประมาณ2กิโลเมตรอยู่ด้านซ้ายก็จะมีจุดชมพระอาทิตย์ตกนั่นเองครับ
ทางนี้แบบคุ้นเคยมากเลย
คุ้นเคยเลยเหรอลูก
รู้สึกเหมือนมาบ่อยมาก
ของเราไม่มีเอียดอาร์ตฟูลไทม์ ขึ้นแบบเนียนๆ ครับสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ทิศทางอันนี้ที่แอดมินกำลังรีวิวคือทิศทางที่จะกลับลงไปที่ หมู่บ้านนะครับเป็นจุดตลาดแล้วก็เป็นร้านอาหารอยู่นะร้านอาหารต่างๆก็คือเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวของดอยแม่สลองนั่นเองครับทิศทางนี้จะสูงชันคดเคี้ยวทั้งขามาและขากลับนะครับ
เนินสวย ฝั่งขวามือคือพม่า
มันจะระยะทางกำลังดีไม่ถึงขนาดเบรกเฟสนะครับแต่แค่ระวังว่าอย่าให้หลุดโค้งเพราะว่ามีจุดที่เป็นธงแดงอยู่1จุดก่อนที่จะถึงยอดดอย
เวิ้งว้าง
หรือยอด พระบรมธาตุศรีนครินทร์ด้านบนนี้นะครับจะมีธงแดงอยู่ธงเดียวแต่ที่เหลือคือจะเป็นแบบแคบนะครับ สูงชันคดเคี้ยว ก็อารมณ์ประมาณในคลิปนะครับไม่มีหลายทางก็คือขอให้ยึดเส้นเหลืองเป็นหลักนะครับยึดก่อนแล้วก็ถ้ามองไปเห็นกระจกด้านหลังนะครับมีรถจ่อมาเราแบบช้าเกินไปเป็นภาระเพื่อนผู้อื่นนะครับมีจังหวะมีอะไรให้ตบไฟเลี้ยวซ้ายไว้หรือชะลอไว้ให้เขาหาจังหวะที่จะแซงออกไปนะครับถ้าไม่มีรถสวนเพราะเราสามารถมองเห็นหรือถ้ามีรถอีกเลนหนึ่งสวนมานะครับก็ ชะลอแล้วก็ชิดซ้ายไข่ชิดซ้ายมันครับมุมด้านขวาที่เห็นมุมเวิ้งว้างนะครับถ้ามาช่วงเช้าเนี่ยก็จะเห็นทะเลหมอกโดยที่นี่มีจุดให้ชมพระอาทิตย์ตกบนเส้นทางนี้นะครับทล1 2 3 4นี่แหละงามๆนะครับเลขงามมาก ก็ วิวงามนะวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ มันไม่ได้ชัน
กลับเรื่อยๆลง
พีค มากๆบนเส้นทางมันจะพีคมากตรงยอดของ พระธาตุเท่านั้นนะครับระหว่างเส้นทางนี้ก็แบบโอ้โค้งหักศอกยูเทิร์นหลายจุดเหมือนกันก็ระมัดระวังนะครับก็ปราบเซียนจุดหนึ่งแม้จะไม่ใช่อันตรายที่สุดในช่วงของไร่ชา101เป็นช่วงอันตรายที่สุดของเส้นทางขึ้นมาดอยแม่สลองนะแต่จุดนี้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าด้วยระยะทางมันสั้นนะครับ แป๊บๆกำลังจะเบรกเฟสถึงที่หมายแล้วอะไรแล้วประมาณนี้ครับ ที่นี่เป็น จุดท่องเที่ยวที่สำคัญยอดฮิตนะครับเพราะว่าดอยแม่สลองก็
สวยไหม แม่สลอง
มีชื่อเสียงระดับประเทศเหมือนกันมีชาที่ดีระดับโลกนะครับ ก็จะมีมือใหม่ๆหรือมีหลายเลเวลมาก็ระมัดระวังนิดนึงเผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะครับแล้วเป็นช่วงที่แอดไปเนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็ อากาศหรือบรรยากาศก็ความเขียวก็จะลดน้อยลงหน่อยนะครับก็จะเห็น เมฆหมอกที่ไม่ใช่เมฆหมอกจริงๆนะครับหมอกควันเริ่มเห็นมาให้เห็นเล็กน้อยก็คือมาจาก
เยลลี่
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็จะมี
เยลลี่น้อย
พอสมควรเหมือนกัน
เยอะนะเสีย
วิ่งมาสักระยะนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะออกกิ่วสไตล์นะครับพอไปเจอแยกกิ่วสไตล์เลี้ยวขวาอีกทีนึงในบนทร107นะครับก็จะไปแม่อายฝางชัยปราการหรือดอยอ่างขางก็คือไปได้
เรื่องข้างทางอ่ะ
ถ่ายด้านนี้นะ
นะครับถ้าเราออกซ้ายนะครับในบนด้านบน1ทร1234เนี่ยนะครับก็จะไป
ไม่มี
แม่จันนะครับไปเมืองเชียงรายแล้วก็ผ่านโซนท่องเที่ยวนั่นเองที่นี่ก็บนบริเวณหมู่บ้านก่อนจะมาถึงถนนหลักเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตัวเยลลี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เด็กค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับบนดอยแม่สลองก็ค่อนข้างที่จะมีความเจริญสูสีกับบ้านเทิดไทยนะครับบ้านเทิดไทยนี่เป็นแม่สลองในดอยแม่สลองเป็นแม่สลองนอกครับ
แล้วไล่ 1 2 3 4 เส้นนี้ก็ 1 2 3
แม่สลองนอกอยู่ในแม่สลองในอยู่นอกนะครับเอาง่ายๆคือตำบลแม่สลองนอกเนี่ยก็คือจะชิดติดไปทางตัวเมืองเชียงรายมากกว่านั่นเองนี่นะครับจะจรดเส้นทางหลักทร1234เลี้ยวขวานะครับก็จะออกกิ่วสไตล์เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าแม่จันเดี๋ยวเราจะเลี้ยววกแล้วก็ไปส่งทุกท่านที่ร้าน
4 ค่อยรู้จัก
ป้าอิ่มอิ่มโภชนานะครับก็ จะ bye bye เพื่อนๆตรงนี้น่าจะได้ไอเดียนะครับมาก็อย่าลืมขึ้นไป
ขวาเลี้ยวขวา
ชมวิวนะครับด้านบนของ ยอดดอยแม่สลองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสาวน้อยแนะนำนะครับ
จอดรอ
แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับผมเอ้า เลี้ยวเข้ามาบนลานเนี่ย
ร้านนี้คุ้นๆอีกแล้ว
โอเคแล้วลูก
ร้านประจำ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย